ก็หนึ่งเดียวแล้วครับ
อันนี้ก็ไหนให้แล้วน้องเปิดแล้วน้องกี่คนแล้ว
ครับผม อี พี สองครับ
แต่มาเอาให้ไปดูไว้ไหน
พบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม
ถ้าเขาไปให้ไปเจอ
ก็ตอนนี้เรารวมตัวอยู่ที่สระบัวนะครับ
เออว่าให้
ก็อยู่ติดกับ
เออให้มันเกิดเขาไปทางไงให้
บ้านนาคเสือแล้วครับอยู่ติดติดกันเลยครับนี่ก็
เรามันเกิดว่าพื้นเราที่ให้เกิดเสือเฮ้ยไอ้เขาไปนะ
รอ รอรอรอพิธีการอยู่นะครับนี่
ฮะ บ้าดิ้งยี่ไม่ไอ้ที่ที่มันเคย ไอ้ที่ไอ้คนเป็นไอ้ที่แรกที่เฮ้ย
ก็เขาเรียกว่า อยู่ในดงผู้ชายครับ แม่ใหญ่อยู่ดงผู้ชายครับนี่ผู้ชายรายล้อมเลยนะครับนี่
ไอ้รอดเอ้ย ฮะ
ก็เสียดายไม่ไม่ได้เอาพี่แก้วมาด้วยนะครับ
แต่มาเนี่ยคุยห้าห้าอู้เทียบกันก่อน คุยมองห้าห้า กัดมาเทียบให้คุยนะไอ้ไงที่เทียบการหน้าอู้ซ้ำยังไง
โอ้โห มีแต่หล่อๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้
ถ้าห่างไรแบบ
มีทุกรุ่นทุกไซส์ครับ ช้างครับ
คุยกล้องที่เลย
วันนี้คือวันรวมช้าง น่าจะมากที่สุดแล้วนะครับ ดูๆแล้วนะครับนี่ น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ ของการบวชนาคนะครับนี่
แบตมันแบต
งานใหญ่มากเลยนะครับนี่
จับมันเลย
สมกับ
โดนแท้
คำว่า CEO มากเลยนะครับ ช้างเยอะครับ ครับผม ก็ตอนนี้กำลัง เดินไปบ้านนาคนะครับนี่ ก็นำด้วยพี่แป๊บซี่ พี่หนุ่มสุรินทร์แล้วก็พลายโค้กนะครับ ก็พลายชุมพลนะครับ เยอะขนาดไหนนะครับนี่ เยอะมากเลยนะครับ ก็ เป็นงานบวชที่ ใช้ช้างมาร่วมแห่เยอะมากเลยนะครับ ดูครับ โอ้ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับนี่ นำหน้ามาโดยพี่เป๊ปซี่ โอ้โห ดูครับข้างหลังด้วยนะครับโอ้อยู่ไกลๆนู่นครับผม ดูครับ กี่เชือกครับ เอฟ ซี ครับผมนับดูนะครับ นี่แค่บางส่วนนะครับนี่ แค่บางส่วนนะครับ แค่บางส่วนนะครับนี่ นะครับ โอ้ อลังการงานสร้างมากเลยครับ เดินเป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะครับ
ถ่ายรูปภาพเก็บไว้หน่อยลูก หายากนะคะภาพแบบนี้นะคะหายากนะ อ่า
ตอนนี้นาคเตรียมตัวนะคะ เริ่มจะแห่แล้วนะคะบ่ายโมง นาคก็มา
นี่เป็นภาพงานเล็กๆแต่ความจริงไม่เล็กเลยใช่ค่ะลอย อ่าพ่อแม่ เอฟ ซี นะคะเก็บภาพไว้ด้วยนะคะเก็บภาพไว้ด้วยหายากนะคะที่บัวกับโอเล่จะมาเจอกันนะคะ ถ้าไม่ใช่งาน
ครั้งแรกครับ
อ่าถ้าไม่ใช่งานนี้ก็ไม่ได้มาเจอกันนะคะ เพื่อนาคเสือนะคะเพื่อนาคเสือนะคะ
ถ่ายไหม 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 ได้มามาถ่ายไหม ถ่าย
นาคเสือบอกว่าคือหอนหัวแต่
ถ่ายกระบาลไหม
นาคเสือบอกหอนหัวเด้วะ
เดี๋ยวก่อน ไปกันหน้านู่น เสียดายโง่เสียดายโง่
ช้างมานี่ลูกแล้วจะสั่ง
ขออีกภาพหนึ่งขออีกภาพหนึ่ง
โอเล่เป็นช้างของบุรีรัมย์นะคะน่าจะเป็นเชือกที่มา มาในนามของบุรีรัมย์นะคะ มาในนามของบุรีรัมย์
โอ้ยัดยัดก็อายคนเลย
ป้าไป
เอางั้นไปอยู่กับพี่ดัง
ช้าง
ก็หนึ่งเดียวแล้วครับ
โอ้ยแน่
ก็ นำโดย ซุ้มเด็กนะครับเด็กน้อยครับ ช้างเด็ก รุ่นเล็ก พี่นพเก้า
นพรัตน์
นพรัตน์โอ้ โทษทีครับจำชื่อผิด
นพเก้าของกมล
พลายสระอูยาวๆ
สังเกตลูกชาย แกออกไปแล้วสองข้างเหลืออีกสองข้าง เก็บไปแล้วสองข้าง
เต้นดีแท้ โอ้ย เต้นดังเลย
ครับ ก็นับดูครับกี่เชือกครับทั้งหมดนี่
จุดนะกันเลย มันจะยุ่งกี่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเด็ด เออ เนี่ยเนาะ เนาะ
อ่านเพื่อนน้องมองโว้
ฮะ ไม่ชอบเจียงอยู่วะเจียงเรามากัน เออเห็นเลยพึ่ง
ลันยาวๆครับ ก็นับดูได้กี่เชือกครับ เอฟ ซี ครับ
เออ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
เออเออเออ
อาลิโซ
เออ คือแล้วมาเสียคือแล้วเออ
โอ้แม่ใหญ่เราเดินช้ากว่าเพื่อนเลยแม่ใหญ่เนี่ย
ฟันลำพึ่งทำไมรูปโลแท้
ยังไม่หมดนะครับนี่ เดี๋ยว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 
ไหนดอนนี่ หนูไม่อยากนั่งช้างหนูอยากนั่งงวงค่ะ
บายบายหน่อยบายบาย
สวัสดีค่ะ ว้าว ดูนะคะ โชว์ก่อน
เออ
ห้ายอดก็มา
ยอดครับ แล้วยอดนี้ครับกายอดนี้ไหม
อุ้ยเหยียบพี่ช้าง
ไอ้จิบไปกินเชือกให้แล้ว
อ้าวพ่อตักแตก รักควานช้างอยากนั่งงวงช้าง อยากตัดตอน
ยังไม่หมดนะครับยังไม่หมด อ้าวอมสินสวัสดีหน่อย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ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  ครับเสียงนั่งเสียง
ก็นับดูนะครับได้กี่เชือก ผมว่าน่าจะขั้นต่ำประมาณหกสิบถึง ถึงเจ็ดสิบเชือกได้อยู่ครับ ประมาณนั้นแหละครับ โอ้
เออ เออ ไปไล่เลยโบ้นะ ที่เราครับ
ก็ตอนนี้ได้แห่มาถึง หน้าวัดแล้วนะครับนี่ วัดแจ้งสว่างบ้านตะกลางนะครับ นำหน้ามาโดยเจ๊ครับผม ก็มาเก็บบรรยากาศ ขบวนยาวมากเลยนะครับนี่ ช้างก็เยอะครับ สมกับเป็น ซี อี โอ มากเลยนะครับนี่ โอ้ ดูครับ บรรยากาศเด็กนักเรียนก็เยอะนะครับเด็กนักเรียน ดูครับ เด็กๆเต็มเลยนะครับ เด็กๆ โอ้คนเยอะนะครับนี่ ดูนาคเสือนะครับ ดูพี่บัวบานนะครับ ก็ช้างเยอะครับผมช้างเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรันยาวๆเลยนะครับ ช้างเยอะครับผม ก็ขบวนได้ถึงวัดแล้วนะครับ โอ้พี่เป๊ปซี่กับพี่หนุ่มสุรินทร์นะครับเดินอยู่ ช้างเยอะครับผมช้างเยอะมากเลยนะครับเนี่ย ครับผม เดี๋ยวตอนอ้อมโบสถ์เดี๋ยวผมจะถ่ายให้
นั่นมาแล้วมาแล้วแพนแพนแพน
โอ้ยมากันเพิ่มน้ำแน่
โอ้ยมาอยู่บางนี้มาได้เขาลุ่ม อยู่บางนี้มาได้เขาลุ่ม
โอ้ปูเป้รำให้ดูนะคะโอ้รำเป็นด้วยนะคะ
ถ้าแน่จริงลงมาลำข้างล่าง
โอ้ลำสวยจ้า
ลำสวยจ้าเอาหยุดก่อนหยุดก่อนเอาลำก่อนลำก่อนลำอีก
ดูเพนเพน
เดินตามหลัง
เห็นแต่เองนอนลงเลยเนาะ
งานนี้โมโหรีดีหน่อยนะคะมี
เยอะเยอะเยอะ เป็นไปไม่ได้หรอก ได้กระเป๋าด้วย แคบ
เยอะไหม
เขาหวานแคบขนาดนี้คือเขาเขาบริวารใจ มานี่
ไปใกล้ช้างเถอะ ช้างก็ไม่ได้มีขาหลังไหน
มานี่มานี่
ใช่ค่ะน้องปูเป้
มานี่จะได้กับเขาไม่จะมี
โอ้แม่ใหญ่ของเรานะครับ
นั่นแหละห้ามมาเลย ก็ใหม่เลย มาเลยจะได้เขาไหม นู่นเห็นไหมหนู เอ็งยืนเองจะได้ โอ้โหเข้ามาอะไรคนเยอะ เอาแบ่งพัน เอาแบ่งพันนะ
พวงมาลัยแม่ของพวงมาลัยนะ
เอาแบ่งพันมันบ่
สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอทุกท่านเป็นกำลังใจให้ช่องกวยอาเจียง นะคะ ได้อยู่กับช้างที่พึ่งพาและผูกพันกันมายาวนานตอนนี้แห่นาคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้พี่นาค เข้าโบสถ์ จะเข้าโบสถ์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ พวกเราชาวช้างรวมถึงช่องกวยอาเจียงพลายแก้วพลายศักใบด้วยค่ะ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ